อันนี้อันหนึ่งที่อาจารย์จะโยงไปเกี่ยวกับ เรื่องสมุนไพรที่จะพูดต่อไปนะ อันนี้อาจารย์ก็ไปโดยบังเอิญนี่อาจารย์ก็เพิ่งไป เจอคำศัพท์ครั้งแรกที่ ทำวิจัยมาเขาบอกว่า RESVERATROL in peanut ไอ้ RESVERATROL คืออะไรอาจารย์ก็ไปศึกษาต่อก็พบว่าไอ้เยื่อแดงๆที่หุ้มอยู่นั่นแหละนะ คราวนี้ไอ้ RESVERATROL มันเป็นอะไรมันเป็น anti aging มันเป็น สารที่ทำให้ ไม่แก่ นะไม่แก่ anti aging ก็คือไม่แก่อาจารย์ก็ไปศึกษาเลยก็เลยน่าสนใจเลยโอ้ย น่าสนใจมากเพราะเราทำถั่วลิสงอยู่แล้ว ก็ไปพบว่าไอ้เยื่อแดงๆที่เราเอาทิ้งหมดทั้งหมดนั่นนะจริงๆไอ้ตัวนี้มันก็คือไอ้ตัว RESVERATROL ตัว RESVERATROL นี่เป็น สารที่เรียกว่าเป็น anti aging นะเดี๋ยวอาจารย์ดูนะสไลด์อาจารย์นี่ อันนี้ อันหนึ่งที่ ตรงกับงานวิจัยอาจารย์ก็คือว่าไอสาร RESVERATROL นี่คือไอตัวนี้มันมี2ตัวนะมี trans กับ cis แต่ที่สนใจนี่คือ trans RESVERATROL ที่มันตรงกับอาจารย์เนี่ยคืออันนี้เขาไปดูว่าไอ้โพลิฟีนอล ซึ่งอยู่ใน องุ่นสดกับองุ่นที่ทำแห้งแล้วเนี่ยนะปรากฏว่าถ้า อันนี้เป็นองุ่นนะองุ่นไอสารตัวนี้ที่เราสนใจเนี่ยก็คือ ถ้าไปทำแห้งด้วยการ อบนะมันจะหายไปเหลือ1 ใน 10เองก็เหลือแค่ 10% เองสาร RESVERATROL แต่ถ้าไปตากแดดนี่หมดเลยนะตากแดดนี่หายไปเกลี้ยงเลย not detect เลยก็คือหาไม่เจอเลยนะไอ้ตัวนี้ มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์มาสนใจเรื่อง RESVERATROL คือตอนนี้ ถ้าหากไปคุยกับใครถ้าทันสมัยปัจจุบันก็คือเรื่องอะไรครับ เรื่องไอซาร์โคโรนาไวรัส 2 ก็คือ COVID-19 เนี่ย ปรากฏว่าไอสาร RESVERATROL เนี่ยมันมีศักยภาพนะ ในการที่จะเป็น antiviral ก็คือต่อต้านใน ไวรัส COVID-19 ได้นะ อาจารย์พูดอะไรตอนนี้คือตอนนี้เราสู่อยู่ยุคเขาเรียกว่าอะไร ข้อมูลสื่อสารข้อมูล ข่าวสารนะนั้นเวลาอาจารย์จะพูดอะไรเนี่ยอาจารย์จะต้องมี หลักฐานทางวิชาการมา รองรับมายืนยันนะเพราะฉะนั้น กระทรวงดีมาเล่นงานอาจารย์ที่หน้าบ้านเลยบอกอาจารย์เอาข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะ อาจารย์ก็ต้อง มีข้อมูลที่อ้างอิงได้นะที่น่าเชื่อถือนะ คือ ไอสาร RESVERATROL ที่บอกอยู่ในเยื่อบางๆของในถั่วลิสงเนี่ย มันเป็น อะไรที่มีศักยภาพนะในการต่อต้าน นะผลการศึกษาล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร Phytotherapy Research พบว่า RESVERATROL เป็นสารประกอบ ฟีนอลิก นะสามารถยับยั้งการจำลองตัวการจำลองตัวก็คือการขยายจำนวนนะของไอไวรัส ซาร์โคโรนาไวรัส 2 ไอ COVID-19 นะสาเหตุของโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันนะ ไอ้ที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือว่า มันก็มีเอกสารขององค์การอนามัยโลกเลยนะนี่อาจารย์ก็ต้องอ้างอิงครับองค์การอนามัยโลกไอตีพิมพ์บน PubMed เมื่อวันที่ 28 กันยา 2020 นี่ก็บอกว่า ไอศักยภาพของ ไอ resveratrol ในการรักษากับไอ โควิด -19 โควิด -19 ชื่อทางการเขาชื่อว่า SARS โคโรนาไวรัส 2 นะก็คือไอตัวนี้ก็จะไปยับยั้งการ ขยายจำนวนของไอตัว ไวรัสตัวนั้นนะฮะ อันนี้ก็มี paper งานวิจัยออกมาเต็มไปหมดเลยนะอาจารย์ก็เอามาดูให้เป็นบางส่วนแล้วกันนะ Antiviral activity of resveratrol against human and animal virus นะอันนี้ก็ ไอสารตัวนี้ไอ resveratrol นี่มันก็จะมีศักยภาพในการต่อต้านไอไวรัสนะ อันนี้ก็ stilbene based natural compound for promising drug candidate against COVID-19 ไอ stilbene base ก็คือไอตัว resveratrol ตัวนี้นะสารที่ไม่ได้จากพืชนะเนี่ย อันนี้ก็มีงานวิจัย ทำระดับลึกระดับ molecular เลยนะ molecular ก็คือระดับโมเลกุลนะ ที่เอา สาร resveratrol เนี่ย มาเป็น antiviral ของไอตัว SARS โคโรนาไวรัส 2 เนี่ยนะหรือว่าไอโควิด -19 เนี่ยนะ อันนี้ก็ เอาจริงอันนี้ก็มีทำตั้งแต่ไอ้เมอร์สนี่ก็คือโคโรนาไวรัส ตัวแรกๆอ่ะที่มันมาระบาดแต่ตอนนั้นเราคุมได้นะแต่ตอนนี้ไอ้ โคโรนาไวรัส 2 นี่คุมไม่อยู่มันตอนนี้ก็ตายไปเกือบ ไม่กี่วันก็คงจะ3 ล้านคนแล้วนะตายนะติดเชื้อนี่ก็120 130 ล้านนะ แต่โชคดีประเทศไทยเรายังคุมอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่ว่าอนาคตต่อไปเป็นไงเพราะว่าตอนนี้ไอ้ไวรัสมันก็เริ่มหนีไอ้วัคซีนได้อีกแล้ว นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกันเนี่ยไอ้ therapeutic potential ก็คือ therapeutic นี่ก็คือการรักษานะศักยภาพในการรักษาของไอ้ resveratrol ในการต่อต้านกับไอ้ emerging respiratory viral infection ก็คือไอ้ ศักยภาพของไอ้ resveratrol ในการต่อต้านกับไอ้ COVID-19 เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้เอามาใช้กับ indomethacin ก็ยาแก้อักเสบกับไอ้ resveratrol เอามาใช้ร่วมกันก็มีศักยภาพในการที่จะ รักษานะ ไอ้เรื่องของไอ้โควิด -19 ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วไอ้ resveratrol มันมีศักยภาพในเรื่องของ antiviral activity นะไอ้พวก ไวรัสทั้งหลายเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเอาอยู่นะคราวนี้ นอก scope ของการบรรยายวันนี้อาจารย์ก็เลยไม่ได้เจาะลึกนิดนึงแต่ว่าเอามาให้ดูว่าไอ้ resveratrol เนี่ยมันมีศักยภาพนะอย่างเช่นคำว่า inhibit inhibit ก็คือยับยั้งนะ replication replication ก็คือการจำลองตัวจำลองตัวนี้จริงๆภาษาไทยเราก็ต้องแปลเป็นไทยต่อจำลองตัวก็คือการ copy ตัวนั่นเองคือขยายจำนวนนะ ของไอ้ severe acute respiratory syndrome ก็คือไอ้ตัว SARS นั่นเองนะ โคโรนาไวรัส 2 ก็คือไอ้ COVID-19 ตัวนี้นะ อันนี้น่าสนใจอันหนึ่งนะอันนี้ อาจารย์วีรพลก็มี mentor เป็นอาจารย์หมอนะ mentor คือพี่เลี้ยงนะ เราก็มีการนั่ง discuss กันว่า อินเดียเนี่ย เขาก็ติดเป็นอันดับ อันนี้อันดับ2อันดับ3ของโลกนะ แข่งกับบราซิลอยู่ตอนนี้แต่อันดับ1อเมริกาปรากฏว่าเขาติดเชื้อไป10กว่าล้านเหมือนกันแต่ว่าเขาตายน้อยกว่าบราซิล เกือบครึ่งอ่ะ บราซิลนี่ ติดเชื้อพอๆกันแต่ไม่ตายปรากฏว่าอาจารย์ก็ไปค้นคว้าอันนี้ก็เป็นเอกสารขององค์การอนามัยโลกเหมือนกันนะอันนี้อาจารย์เวลาอาจารย์พูดอะไรจะต้องมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่อาจารย์ไปเคลมเองไม่ได้นะ ก็มี คือที่อินเดียเนี่ยเขาใช้ resveratrol กับ copper นี่ก็คือทองแดงที่เป็นเกลือแร่เนี่ยในการรักษาคนที่เป็น คนไข้ที่เป็นโควิด -19 แบบ severe severe ก็คือ50-50 คือมีโอกาสตาย 50% รอด 50% นะ ปรากฏว่า เขาเอาไอ้สาร resveratrol กับ copper เนี่ยไปรักษาไอ้โควิด -19 ขั้นรุนแรงนะ อันนี้ก็เขาก็มีงานวิจัย ของประเทศอินเดียก็สรุปว่า เขาก็เป็นแนวทาง ใหม่นะในการรักษา ไอ้โควิด -19 ขั้นรุนแรงนะ โดยใช้ไอ้ตัว resveratrol กับไอ้ copper ปรากฏว่า เขาทำการวิจัยแบบเปรียบเทียบนะแบบสังเกตปรากฏว่าลด การตายได้เกือบ2เท่า ลดการตายได้เกือบ2เท่า ลักษณะผู้ป่วยเนี่ยที่ใช้ไอ้วิธีการรักษาเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ขั้นรุนแรงนะที่ต้องได้รับการบำบัดด้วยออกซิเจนและต้องใส่เครื่องช่วยหายใจนะ อันนี้เขาบอกว่า เข้ารับรักษาในโรงพยาบาล BYL Nair Charitable Hospital แล้วก็วิทยาลัยการแพทย์ NT Medical College ที่มุมไบนะ ผู้ป่วยทุกรายมีอาการหายใจลำบากความอิ่มตัวของออกซิเจนน้อยกว่า 92% ก็คือ ปอด ทึบแล้วก็คือ คนไข้ที่ซีเวียคือมีความรุนแรงเยอะแล้วเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้เขาบอกว่าลดการตายได้เกือบ2เท่าอันนี้เอกสารนี่ที่มันน่าเชื่อถือก็เพราะว่า องค์การอนามัยโลกอยู่ใน database เนี่ยก็แสดงว่าเขาต้องมีการ verify หรือว่ามีการตรวจสอบ ค่อนข้างจะแน่ใจมันจะไปอยู่ใน database ขององค์การอนามัยโลกได้นะครับ คราวนี้ในเมืองไทยเนี่ยรู้จักไอสาร resveratrol ไหมก็รู้จักนะ อันนี้ก็เป็นซ้ายมือนะอาจารย์ก็เป็น paper อันนี้ก็ทำ จาก มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยแล้วก็ที่จุฬา เขาบอกว่าไอ้ที่อาจารย์ไฮไลท์สีเหลืองๆอ่ะ A recent investigation demonstrated resveratrol and its derivative to be promising anti COVID-19 agent แล้วก็บอกว่าไอสาร resveratrol เนี่ย แล้วก็ไอ อนุพันธ์ของมันเนี่ย มีงานวิจัยที่ยืนยันได้นะ ว่ามันเป็นสารต่อต้าน โควิด -19 นะอันนี้ก็ตีพิมพ์เมื่อตุลา 2020 นี่เองครับ อันนี้ในทางด้านการแพทย์ไทย Medical News ก็มีบทความนะบอกว่าอาหารเสริมสำหรับโคโรนาไวรัสจากการศึกษาของดัช ไวโตแสดงเห็นว่า resveratrol และ pterostilbene ยับยั้งไอSARS-CoV-2 โคโรนาไวรัสจากฐานข้อมูลเนี่ยก็มีไอ้พวกนี้ออกมานะออกมา เสร็จแล้ว อีกอันหนึ่งที่อันนี้อาจารย์ขออ้างอิงนิดหนึ่งก็นี่จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อ 16 กุมภาพันธ์ 63 ไอ resveratrol เนี่ยสามารถจะผ่านเยื่อหุ้มสมอง blood brain barrier ช่วยปรับสมดุลเซลล์สมอง ลดสารอนุมูลอิสระลดการอักเสบลดอัตราการตายของเซลล์สมอง จึงมีฤทธิ์ในการปกป้องสมอง ถ้าอาจจะใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่ถ้านึกจะใช้ต้องใช้แต่เร็วไม่ใช่รอให้ จนเป็นสมองเสื่อมค่อยใช้เพราะว่ากระบวนการสมองเสื่อมใช้เวลาเป็น10 ปี ถ้ารอถึงตอนนั้นเซลล์สมองมันก็จะตายไปจนไม่เหลืออะไรให้ปกป้องคือที่อาจารย์สนใจอีกอันก็คือเรื่องไอ้ อัลไซเมอร์เนี่ยอัลไซเมอร์นี่เป็นโรคที่รักษาไม่หายนะเป็นแล้วมีแต่ ทรุดเพียงแต่ทรุดเร็วทรุดช้าเลยแต่เขาบอกว่าไอ้สาร resveratrol นี่มันไปยับยั้ง คือชะลอไม่ให้เป็นโรคสมองเสื่อม หมอดื้อนี่ก็เป็นอาจารย์แพทย์นะอาจารย์แพทย์ ไม่ต้องออกชื่อท่านนะเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่จุฬานะก็อาจารย์เขาก็ศึกษาเรื่องพวกนี้นะก็มีตีพิมพ์นะอันนี้ตีพิมพ์ในไทยรัฐนะ คราวนี้มาดูไอสาร resveratrol ที่อาจารย์ใช้นวัตกรรมในการทำแห้งเนี่ยมา ไอสารตัวนี้มันเป็นสารที่ พืชมันสร้างขึ้นมานะจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ย้อนหลังไปนิดนึง ประมาณปี 1990 เนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็ มีงานสงวนสนเท่มากว่าเอ๊ะทำไมคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาถึงเป็นโรคหัวใจน้อย นะเมื่อเทียบกับ ประเทศอื่นๆในอเมริกาในยุโรป แล้วก็อาหารการกินเขาก็คล้ายๆกันเป็นพวก fat food เนี่ยกินพวกอาหารที่มีไขมันเยอะๆเนี่ยแต่ปรากฏว่าเขาเป็นโรคหัวใจน้อยเขาเลยมีงานวิจัยร่วมทำวิจัย ก็พบว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นโรคหัวใจน้อยเพราะว่าเขากินไวน์แดงเยอะ เพราะ งานวิจัยตรงนี้ตีพิมพ์ออกมาเนี่ยโอ้โหไวน์แดงขาดตลาดเลยตอนนั้น หลายคนก็คงจะเคยได้ยินว่ากินไวน์แดงในบำรุงหัวใจนี่เรื่องจริงนะเรื่องจริง ก็พบว่าในไวน์แดงเนี่ยมันมีสาร ที่ชื่อ resveratrol เนี่ยอยู่ในไวน์แดงเพราะมันมาจากองุ่น สารตัวนี้มันอยู่ที่ผิวองุ่นนะ คราวนี้เวลาการทำองุ่นเนี่ยมันไม่ผ่านความร้อนไงมันก็เลยสามารถเก็บรักษาไอสาร resveratrol ตัวนี้ซึ่งมันอยู่ที่เปลือกนะอยู่ที่ผิว คือพืชเนี่ยสร้างสารตัวนี้ขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองนะจากเชื้อราและก็แบคทีเรีย คราวนี้ไอสารตัวนี้มันทำงานไงอาจารย์เข้าไปลึกนิดนึงแล้วกัน ก็คือว่า เดี๋ยวมันมี ก็คือว่าไอสารตัวนี้ถ้าเราได้รับเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็จะไปกระตุ้นยีนนะยีนอยู่ตัวชื่อนักวิทยาศาสตร์มันก็เก่งมากมันรู้เลยนะว่ายีนตัวนั้นเรามี ยีนตัวไหนเบอร์ที่เท่าไหร่อะไรเขารู้หมดเลย มันไปกระตุ้นยีนชื่อ SIRT1 ซึ่งเป็นหลักๆเลย SIRT1 ชื่อย่อมันมาจาก sirtuin เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด7ตัวแต่ตัวที่มันมีบทบาทมากคือ SIRT1 พอ SIRT1 มัน ถูกกระตุ้นปุ๊บมันจะสร้างโปรตีน อยู่ตัวชื่อ PGC1 alpha ไอ PGC1 alpha นี่ มันมีผลกระทบกับในเซลล์นะเซลล์เนี่ยในเซลล์เนี่ยเราจะมีนิวเคลียสและไอตัวที่สำคัญ หลักๆเลยก็คือชื่อไมโตคอนเดรีย ไมโตคอนเดรียนี่มีหน้าที่สร้างพลังงานให้กับเซลล์ ตอนเราเรียนม.ปลายประเทศไทยเราเรียนแล้วก็เรียนท่องอย่างเดียวเลยบอกไอไมโตคอนเดรียมีหน้าที่สร้างพลังงานหรืออะไรเรียกว่า powerhouse แล้วก็จบแค่นั้นแต่จริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยที่อาจารย์ศึกษาไป ต่อความจริงไอไมโตคอนเดรียเนี่ยเป็น key เลยที่เรา แก่ทุกวันที่เป็นโรค NCD ทั้งหมดมาจากไอไมโตคอนเดรียตัวเนี้ย คือพอเราอายุมากขึ้นปุ๊บเนี่ยไอไมโตคอนเดรียมันจะทำงานลดลง ทำงานน้อยลงแล้วจะลดจำนวนลงด้วยแล้วมันไม่ communicate กับไอตัว นิวเคลียสต่างคนต่างทำงานกัน อันนี้นักวิทยาศาสตร์มันก็ยกตัวอย่างที่อย่างสามีภรรยาตอนแต่งงานแรกๆเนี่ยโอ้ยทำงานกันเป็นปีเป็นคุยพอแก่มาแล้วก็ไม่ค่อยคุยกันเหมือนกันเลยไอ้ที่เรา เป็นโรค NCD หรือโรคแก่อะไรทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าไอ้นิวเคลียสกับไอ้ ไมโตคอนเดรียไม่คุยกันแล้วมันลดจำนวนลงนะ แต่พอว่าเราได้รับสารที่เข้าไปปรากฏว่าพอ PGC1 alpha มันสร้างจากไอตัว ยีนตัวนี้ปุ๊บ มันก็ทำให้ไมโตคอนเดรียเนี่ยคึกคักกับทำงานได้ดีขึ้นและเพิ่มจำนวนขึ้นนะดังนั้นนักวิทยาศาสตร์อเมริกาเคลมว่าไอ้ตัวนี้เป็น Holy Grail เลยคือมันรักษาโรคได้เลยนะรักษาโรคได้ นะ โดยทุกโรคเลยที่มาจาก ความแก่นะ ไอ้เรื่องความแก่ก็เหมือนกันสมัย เมื่อสัก10 กว่าปีก่อนมีงานวิจัยทำที่อเมริกา เขาก็ไม่ยอมให้ทำ FDA ไม่ยอมทำเขาบอกไอ้แก่ไม่มันไม่ได้เรื่องเป็นโรคมันเป็น ธรรมชาติแต่สุดท้ายนักวิทยาศาสตร์ชนะว่าไอ้แก่นี่ก็คือเป็นโรคเพราะว่ามันมีสาเหตุมาจากไอ้ตัวไมโตคอนเดรียเนี่ย นะสุดท้ายแล้วเขายอมนะยอมว่า ไอ้แก่เนี่ยเป็นชิ้นหนึ่งของโลกนะแล้วก็ตอนนั้นก็ หาวิธีการคราวนี้เขาก็เอาไปทดลองกับหนูนะ หนูเอาหนูอายุ2 ปีหนูอายุ2 ปีนี่ถ้าเทียบกับคนคนก็อายุประมาณ60อะนะเขาให้หนู กินไอตัว resveratrol เนี่ยปรากฏว่าหนูมันแข็งแรงแล้วมันอึดมันสามารถวิ่งแข่งชนะหนูอายุ6 เดือนได้อะนะ ก็ตอนนั้นก็ฮือฮามากเลย professor คนที่มาเปิดเผยแรกๆนี่ชื่อ professor ออกชื่อนิดนึงให้เครดิตกับท่านหน่อย professor เดวิดซินแคลร์มาจาก ฮาร์วาร์ดนะ แล้วก็มี professor ที่เป็น mentor เขาอีกทีหนึ่งชื่อโกเลนเต้อันนี้เป็นอาจารย์พวก bio เนี่ยอยู่ทางด้านอยู่ที่ MIT นะ พอมี professor ระดับ top ของโลกมาพูดมันก็เลยมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ก็คร่าวๆก็คือ resveratrol เนี่ยมันเป็นฟลาโวนอยด์นะก็คือมาจากพืชนะที่มีผลการรักษาหลายอย่างในการยับยั้งชะลอโรคหัวใจหลอดเลือดแล้วก็มะเร็งได้เนี่ย นะพอมีคำว่ามะเร็งเนี่ย cancer อาจารย์ก็เลยสนใจมากนะอย่างที่บอก อาจารย์ก็ไปเอางานวิจัยมา ว่าไอสาร resveratrol เนี่ยมันคืออะไร ก็ตั้งแต่ปี 1997 จนถึง 2018 เนี่ย มีงานวิจัย ที่ทำเกี่ยวกับ resveratrol ประมาณ 20,000 กว่างานวิจัยอันนั้นถึง 2018 เองนะเนี่ย มีงานวิจัยเยอะมากเลยแต่ เราไม่ค่อยได้เข้าไปสนใจเท่าไหร่เพราะมันเป็นทางด้านการแพทย์นะแต่ยืนยันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีงานวิจัยออกมารองรับเยอะมากเลยในพวกบรรดา อาหารเสริมทั้งหลายเนี่ยนะ คราวนี้ ไอ้ตัว resveratrol มันยังไม่ไปเป็นยานะมันไป ขึ้นทะเบียนเป็น supplement ก็คือเป็นอาหารเสริมก่อนเพราะว่าการขึ้นทะเบียนยามันใช้เวลาเป็น10 ปีนะ แต่อาจารย์เดาเองนะไอ้พวกยา target drug ของไอ้ ยามุ่งเป้าของไอ้พวกมะเร็งทั้งหลายอาจารย์ว่ามันทำมาจากไอ้พวกนี้เพียงแต่ว่าไม่บอกนั่นเองว่ามันทำมาจากอะไร ยา target drug ที่รักษาโรคมะเร็งนี่เม็ดละเกือบหมื่นนะกินทุกวันวันละเม็ดนะ อาจารย์คิดเองเลยโอ้โห ถ้าอาจารย์เป็นมะเร็งเนี่ยนะต้องกินยา target drug วันละเม็ดเนี่ยวันละ 7-8 พันบาทเนี่ยจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อยาวันนี้นะ อันนี้ อย่างที่อาจารย์เกริ่นไปเมื่อกี้ไอ้ยีน SIRT1 ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้ นักวิทยาศาสตร์มันรู้เลยว่าอยู่โครโมโซมตัวที่เท่าไหร่คู่ที่10แถบแบนที่21มันรู้เลยว่าไอ้ตัวนี้อยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็ซ้ำอีกทีเกิดอะไรขึ้นเมื่อยีน SIRT1 ถูกกระตุ้นนะ เพราะถูกกระตุ้นปุ๊บมันจะสร้างโปรตีนชื่อเซอร์ทูอินเนี่ยนะซึ่งโปรตีนป้องกันการอักเสบแล้วก็ภาวะเครียดออกซิเดชัน ทั้งสองสาเหตุเป็นสาเหตุหลักของความชราภาพโรคที่เกิดความเสื่อมทั้งหมดนะ degenerative ไอ้โรค NCD ทั้งหมดเนี่ยนักวิทยาศาสตร์มันฟันธงเลยนะว่ามันเกิดจากไอ้ ความเสื่อมจากการอักเสบก็คือไอ้ไมโตคอนเดรียเนี่ยตัว อันนี้ ไอ้เรื่องที่เรา พูดถึง resveratrol จริงมันมีมาเป็นพันพันปีเลยนะ ในสมุนไพรจีนเนี่ยจริงมันมีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว resveratrol แต่ว่าเขาไม่รู้จักนั่นเอง ใน ภาษาจีนอย่างไอ้พวกที่อาจารย์สนใจคือซางไป่ปี้เนี่ยอาจารย์สนใจเรื่องเนี่ยไอ้ Morus alba Morus alba ถ้าบอก Morus alba นี่ ไม่มีใครรู้เรื่องอะ Morus alba เป็นภาษา ทางวิทยาศาสตร์ถ้าบอกว่า มัลเบอรี่หรือลูกหม่อนเนี่ย รู้จักเลยประเทศไทยเราเยอะแยะเลยนะเนี่ยในเนี้ยมันมีไอ้ตัว สาร resveratrol อยู่ในไอ้ Morus alba แล้วก็ในถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยนะ ภาษาจีนเรียกซางไปปี้นะเนี่ยอันนี้ จริงมันมีมานานแล้วแต่เราไม่รู้จักในเมืองจีนเนี่ยเขาใช้เป็นยาสมุนไพรนะสำหรับรักษาโรคเรื้อรังทั้งหลายเช่นโรคเบาหวานโรคอ้วนหัวใจหลอดเลือดโรคมะเร็งโรคปอดโรคเกี่ยวข้องความชราเนี่ยอันนี้เป็นสมุนไพรที่ คนจีนเขาใช้อยู่นะ คราวนี้ใน resveratrol ความจริงมันก็มีถ้าคุณไปเปิดอินเทอร์เน็ตมามันก็เยอะแยะหมดเลยนะมันก็จะมีอยู่3รูปแบบรูปแบบที่1ก็เรียกว่า synthetic แบบสังเคราะห์เพราะเนื่องจากว่าสาร resveratrol ในธรรมชาติเนี่ยมันมีน้อยมากนะอย่างองุ่นมันอยู่ที่ผิวเอง องุ่น จากงานวิจัยที่อาจารย์ไปค้นคว้ามาก็คือ 1.28 กิโลเนี่ย 1.2 กิโลเนี่ยมันจะมี resveratrol อยู่ประมาณ 1 มิลลิกรัมเองน้อยมากดังนั้น ในทางอุตสาหกรรมเขาเลยไปใช้วิธีการสังเคราะห์ แต่การสังเคราะห์มันก็มีข้อเสียคือการดูดซึมของร่างกายก็จะไม่ดีนะ ก็คือต้องกินปริมาณมากถึงจะเห็นผล แบบ ที่2ที่อาจารย์ใช้ก็คือแบบสกัดจากพืชเนี่ยแบบ plant extract เนี่ย คราวนี้อาจารย์มีเทคโนโลยีในเรื่องของไอการควบคุม การแห้งโดยไม่ใช้ความร้อนเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะรักษา ไอตัว resveratrol ได้อยู่ครบหมดนะ แล้วก็แบบที่3นี่ก็ ในไวน์แดงนะแต่ว่า มันต้องกินเยอะไงวันหนึ่ง 3-4 ขวดแล้วกินไม่ไหวนะกินมากก็เมาอีกนะ งั้น ก็เป็นทางเลือกผู้บริโภคว่าจะทำไงแต่สำคัญที่สุดต้องมีอย.นะถ้าไม่มีอย.นี่ผิดกฎหมายขายไม่ได้นะติดคุกนะครับ อันนี้ในอินเทอร์เน็ตมันก็มีขายแต่ว่า ส่วนใหญ่แล้วมันขึ้นทะเบียนกับอย.ไม่ได้นะครับ แต่ของอาจารย์ขึ้นได้นะอาจารย์ขึ้นทะเบียนกับอย.นะครับ อันนี้ก็เป็น Benefit นะเป็นประโยชน์ของ resveratrol กับสุขภาพ ดูแล้วมันครอบจักรวาลเลยนะเนี่ย ครอบจักรวาลเลย อันนี้พูดถึงครอบจักรวาลแล้ว ก็ มี นักแสดง ช่องหนึ่งที่เป็นพิธีกร ซึ่งตอนนี้มีปัญหาเรื่องไปเคลมว่า กินอาหารเสริมเขาแล้วเป็น อาหารที่สามารถรักษาโรคนู้นรักษานี่จริงๆถ้าเขารู้เรื่องนี้นะเขาก็จะ สามารถที่จะไม่โดนได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานวิจัยนะนี่มีเต็มไปหมดเลยนะอาจารย์ไม่ต้องแปลแล้วกันนะเดี๋ยวเยอะแยะหมดเลยนะ แต่ตัวที่สนใจก็คือไอ้ prevent aging เนี่ยคือให้แก่ช้าหน่อยนะ cardio protection cardio protection นี่คือเกี่ยวกับโรคหัวใจนะ protect from ischemia ischemia เนี่ยคือไอ้ พวก เส้นเลือดฝอยอะไรเนี่ยนะเส้นเลือดฝอยแตกอะไรเงี้ย ischemia protect from infection เนี่ยอันนี้ป้องกันการติดเชื้อนะ anti inflammatory inflammatory นะก็คือการอักเสบนะป้องกันการอักเสบ oxidant เนี่ย oxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระ cancer chemo prevention นะก็อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง อันนี้ก็ antiviral ที่อาจารย์พูดไปแล้วนะเกี่ยวกับการต่อต้านพวกไวรัสทั้งหลายนะ reduce obesity นะ obesity คืออ้วน ทำให้ไม่อ้วนด้วยนะ neuroprotective neuroprotective นี่ก็เกี่ยวกับพวกอัลไซเมอร์เกี่ยวกับระบบประสาททั้งหลายนะ อันนี้ที่เขาสรุปมาให้ดูนะครับ สรุปมาให้ดู ก็มีเยอะแยะหมดเลยเนี่ย อันนี้อาจารย์ก็ไป เอาเข้ามาเพื่อที่จะอธิบาย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่ อาจารย์จะเน้นก็คือเรื่อง improvement of mitochondrial biogenesis and function ก็คือเนี่ยไอตัวนี้เป็น key เลยนะ